ลูกนำแผ่นดินใหญ่โต ของประเทศไทยมาตั้ง ให้พระองค์ได้เฝ้าเพ่งพิ ลูกยืนถ่อมตนต่อองค์ ผู้ครองพลังอำนาจ เฝ้าอ้อนวอนเพื่อประเทศไทย ลูกนำแผ่นดินของพระองค์ แผ่นดินใหญ่โต ของประเทศไทยมาตั้ง ให้พระองค์ได้เฝ้าเพ่งพิ ลูกยืนถ่อมตนต่อองค์ ผู้ครองพลังอำนาจ เฝ้าอ้อนวอนเพื่อประเทศไทย ลูกเข้ามาต่อพระองค์ ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น เรามาต่อพระองค์ ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอยกโทษ จนหมด ลูกนำแผ่นดินใหญ่โต ของประเทศไทยมาตั้ง ให้พระองค์ได้เฝ้าเพ่งพิ ลูกยืนถ่อมตนต่อองค์ ผู้ครองพลังอำนาจ เฝ้าอ้อนวอนเพื่อประเทศไทย ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอยกโทษจนหมด ลูกมาคร่ำครวญ ลูกมาคร่ำครวญอ่อนวอน ให้ธงพระเจ้ามาตั้ง เหนือพื้นดินประเทศไทยนี้ เพื่อคนทั่วไปได้มอง เห็นองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพราะพระองค์รักประเทศไทยพระองค์ทรงรักประเทศนี้ ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอพระองค์ทรง ขอยกโทษ จนหมด ขอยกโทษจนหมด ขอยกโทษจนหมด ขอยกโทษ จนหมด เรามาโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ ขอยกโทษจนหมด ขอยกโทษ จนหมด ลูกได้เข้ามาเฝ้าโดยโลหิตของพระองค์ ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของ ลูกแก ขอท่วมเต็ม แผ่นดินนี้ด้วยพระคุณ ขอพระองค์ทรง และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอยกโทษ จนหมด ผมเห็น ขอยกโทษ จนหมด น้ำพระทัยของพระองค์นั้น น้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงพิพากษานั้นพระองค์ทรงเต็มไปด้วยความรัก และไม่ได้มีอคติ กับผู้ใด และพระองค์ไม่ประสงค์ให้ผู้ใดพินาศเลยสักคนเดียว และพระองค์ประสงค์ไม่ประสงค์ที่จะทำลายแผ่นดินนี้ เนื่องจากการล่วงละเมิด แต่พระองค์ประสงค์ จะเทพระคุณและพระพรให้แผ่นดินนี้ พระเจ้า ในท่ามกลาง วิกฤตทั้งหลายและความขัดแย้งทั้งหลายนั้น เราจะเห็นพระคุณของพระองค์เพราะพระองค์ทรงมองหาสักคนหนึ่ง ที่จะขอความเมตตาจากพระองค์ และเราอยู่ที่นี่ ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของ ลูกแก เราขอต่อพระองค์ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของ ลูกแก ขอยกโทษ จนหมด โอ้พระบิดาเราขอต่อพระองค์ขอยกโทษ ขอยกโทษ จนหมด ขอยกโทษ ขอยกโทษ จนหมด ขอยกโทษเราทั้งหลาย ขอยกโทษ จนหมด